ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ฤทัยทิพย์นะคะ แม่เปิ้ลนะคะ คุณแม่จุฑารัตน์นะคะ กล้วยสี่ตะกร้านะคะ ของคุณแม่ฤทัยทิพย์นะคะ กล้วยแปดตะกร้าค่ะ แม่เปิ้ลนะคะ กล้วย 12 ตะกร้านะคะ ของคุณแม่จุฑารัตน์นะคะ จัดท่านละสี่ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ฤทัยทิพย์นะคะ ขอบคุณคุณแม่เปิ้ลนะคะ คุณแม่จุฑารัตน์นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่เปิ้ลค่ะ ขอบคุณคุณแม่ฤทัยทิพย์ ขอบคุณคุณแม่จุฑารัตน์นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ จ้า จ้า คุณแม่ฤทัยทิพย์สามมัดนะคะ แม่เปิ้ลสามมัด คุณแม่จุฑารัตน์สามมัดค่ะ ท่านละสามมัดนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ หญ้าสามมัดค่ะ ของคุณแม่ฤทัยทิพย์นะคะ หญ้าหกมัดนะคะ ของคุณแม่เปิ้ลนะคะ ท่านละสามมัดนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฤทัยทิพย์ คุณแม่เปิ้ลนะคะ คุณแม่จุฑารัตน์นะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งสามด้วยนะคะ หญ้าหกมัดค่ะ หญ้าเก้ามัดนะคะ ของคุณแม่จุฑารัตน์นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ฤทัยทิพย์ คุณแม่จุฑารัตน์นะคะ ขอบพระคุณแม่เปิ้ลนะคะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่จุฑารัตน์นะคะ แม่เปิ้ล คุณแม่ฤทัยทิพย์นะคะ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆ นะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ